เอามาดูเครื่องฟอกอากาศ ราคา คนยากนะครับ เป็นเครื่องฟอกอากาศราคาถูก นะครับ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยไม่เกิน 1,000 บาท นะครับ หน้าตาละไม้คล้ายกันมากเลยนะครับ ผมว่าเขาคงได้โมเดลเนี่ยในการผลิตเนี่ย จากแบบเดียวกันนั่นแหละนะครับ แล้วก็เอามาดัดแปลงไส้ในว่าให้มันแตกต่างกันราคาแตกต่างกันนะครับ หน้าจอแสดงผลที่มันต่างกันด้วย นะครับ เดี๋ยวเราลองดูตัวที่ราคาถูกสุดก่อนนะครับ ก็คือตัวนี้ นะครับ ราคา ช่วงประมาณ500นะครับ500 บาทถูกมาก นะครับ วัสดุเนี่ยก็จะดูบอบบางกว่าชาวบ้านเขาอยู่นะครับ ปุ่มกด ก็ มี จำนวน 6 ปุ่มนะครับ กดเปิดนะครับ เปิดตอนแรกปุ๊บมันจะขึ้นมาในโหมดการฟอกอากาศเลยนะครับ ซึ่ง จะมีอยู่ 3 โหมดนะครับ เกี่ยวกับตัวความแรงของพัดลมเนี่ย คือ โหมดนอนหลับ โหมดฟอกอากาศ โหมดกำจัดควัน ตัวฟอกคำว่าฟอกอากาศเนี่ยก็คือเบอร์ 2ครับ อันนี้คือเบอร์ 1นะครับ ส่วนกำจัดควันนี่คือเบอร์ 3 แรงสุด นะครับ ซึ่งก็คือระดับความแรงแค่นั้นแหละนะครับมันปรับระดับได้นะครับ แต่มันใช้คำมันไม่ได้ว่าเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 แค่นั้นเองนะครับ ไอออนลบ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าการทำงานของมันทำงานแบบไหน นะครับ ก็ กดไว้ก็ดีกว่าไม่กดละมั้งไม่รู้นะครับ ไม่รู้ทำงานได้จริงหรือเปล่านะครับ การตั้งเวลา ก็ไม่มีหน้าจอแสดงผลนะครับ ว่าเป็นการตั้งกี่ชั่วโมงหรือยังไงนะครับ แต่คิดว่า กดครั้งแรกน่าจะ 1 ชั่วโมง ครั้งที่ 2 2 ชั่วโมง ครั้งที่ 3 3 ชั่วโมง ครั้งที่ 4 6 ชั่วโมง อะไรทำนองเนี้ยครับ จนกระทั่ง กดจนสัญญาณไฟมันหายไป มันก็เป็นการยกเลิกการตั้งเวลา นะครับ ฟังก์ชันมีแค่นี้เลยนะครับ ทีนี้ลองมาดูด้านหลังนะครับ มือไปโดนปุ่มตั้งเวลานะครับ ก็จะเห็นว่ามีพัดลมตัวสีดำๆอยู่ข้างในนะครับ ที่อยากให้ดูเนี่ยก็คือให้เห็นว่า เวลาเปิดแรงสุด พัดลมมันจะสั่นนะครับ เปิดแรงสุดเนี่ยพัดลมมันจะสั่นๆแกว่งๆหน่อย แต่ก็ไม่ได้ทำให้เครื่องสั่นจนน่ากลัวนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ พอใช้ได้นะครับ นี้อย่างที่บอกนะครับว่าการประกอบของมันอาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยจะเห็นว่า เนี่ยมันไม่พอดีนะครับ จริงๆมันควรเข้าไปชิดใช่ไหม นะครับ อันนี้มันไม่ชิด พอมันไม่ชิดปุ๊บมันก็ เป็นเพเยอเพเยอแปลกๆนะครับ แล้วก็ พอเราเอามือไป แตะมันอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นว่ามันดูล้มง่ายนะครับ แต่ก็ ฟังก์ชันการใช้งาน ก็โอเคแหละนะครับ ไส้กรอง ก็ดีครับใช้ได้นะครับ เหมือนไส้กรองเนี่ยเหมือนกันทุกตัวเลย นะครับแต่ขนาดจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ มาดูตัวที่แพงขึ้น ตัวต่อมานะครับ นี่ก็จะเห็นว่าการ ปุ่มการทำงานของมันเนี่ยเห็นไหมน้ำเสียงของมันเนี่ยปี๊บเนี่ย เสียงเหมือนกันเลยนะครับ แต่พอกดแล้ว ไอ้ตัวเนี้ยมันจะเร่งความแรงของพัดลมเนี่ยไปที่คำว่ากำจัดควันนะครับก็คือ ความแรงสูงสุด นะครับ อย่างอื่นก็คล้ายๆกันเลยนะครับเดี๋ยวลองดูที่พัดลมนะครับ ปิดให้ดูก่อนนะครับ คือพัดลมเนี่ย ตัวนี้จะดูแล้วมีความนิ่งกว่า นะครับพัดลมหน้าตาเป็นแบบนี้นะ แล้วก็มีตัวบังลมเนี่ยครับข้างในนะครับข้างในเห็นไหม มันจะเป็นตัวที่ช่วยทำให้ทิศทางลมมันออกมา ได้ดีกว่าตัวตะกี้นะครับตัวตะกี้คือไม่มีตัวบังลมอะไรเลยนะครับ ลองเปิดดูนะครับ ลองเทียบกันแล้ว ก็จะมีความรู้สึกว่าพัดลมตัวนี้จะแรงกว่านิดนึง นะครับนิดเดียวจริงๆครับนะครับ แต่ก็การประกอบ ตัวนี้จะดีกว่าครับ เห็นไหมฮะค่อนข้างเนียน นะครับวัสดุดู ราคาแพงกว่า ราคาก็จะต่างกัน ไม่มากครับหลัก10 บาท <laughs> ไปหากันดูเองนะครับ ราคา เขาอาจจะตั้งต่างกันนิดเดียวเองนะครับ ซึ่งพอเราโยกโยกดูแล้วเนี่ยนะครับจะเห็นว่ามันมีความเสถียรมากกว่านะครับ อย่างบ้านใครมีเด็กเนี่ยถ้าเด็กมาจับนิดจับหน่อยเนี่ยไอตัวเนี้ยจะนิ่งกว่านะครับแต่ถ้าเป็นตัวตะกี้เนี่ยนะครับก็มีสิทธิ์ล้มใส่เด็กได้นะครับ ก็ดีครับตัวนี้นะโอเคนะครับ ตัวต่อมานะครับเป็นตัวที่ ราคาแพงที่สุดนะครับแต่ก็ราคาไม่ได้เกิน 1,000 นะครับ ลองเปิดดูนะครับปิ๊บ กดแล้วฟังก์ชันการทำงานหน้าตาดูหรูหราไฮโซครับ มีบอกอุณหภูมิด้วยมีบอกคุณภาพอากาศในขณะปัจจุบันนี้ด้วยนะครับมี ปุ่มไอออนลบ จริงๆทุกตัวมีรีโมทให้นะครับ มีปรับความเร็วของพัดลมได้ นะครับ มีตั้งเวลาได้นะครับซึ่งตอนนี้มันก็แสดง ผลว่าคุณภาพอากาศตอนนี้ไม่ค่อยดีนะครับอยู่ที่ประมาณ127นะครับปกติ IPM 2.5 เนี่ยที่จะเป็นอันตรายก็คือเกิน100ใช่ไหมเกิน100เนี่ย อากาศจะไม่ค่อยดีนะครับ แต่ผมว่าพอดีผมมีเครื่องวัด PM 2.5 นะครับแต่ตอนนี้ให้ญาติยืมไป นะครับก็เลยไม่ได้เอามาให้เห็นว่า ตัวเครื่องนี้มันลด PM ได้เท่าไหร่นะครับ ซึ่ง จริงๆมันก็ลดได้นั่นแหละนะครับ เพราะว่าไส้กรองมันเป็นไส้กรองแบบ HEPA filter นะครับ แล้วก็มีคาร์บอนมีอะไรของมันด้วยนะครับ นะฮะคือฟังก์ชันของตัวนี้นะครับ มันก็จะดีขึ้นมาหน่อยคือเวลาเปิดมาปุ๊บเนี่ย มันจะปรับความเร็ว เป็นแรงที่สุดก่อนนะครับ ให้มันแรงที่สุดก่อน แล้วพอสักระยะหนึ่งเนี่ยจนค่า PM เนี่ยมันลดต่ำลงนะครับ มันก็จะ ลดความเร็วของพัดลม อัตโนมัติเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะดูดีที่สุด นะครับ ทีนี้ลองดู พัดลมนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้าง เงียบครับ นะฮะมีตัวบังลมให้ นะครับ แล้วก็มี พัดลมที่ดูใหญ่กว่านะครับของ2ตัวที่ผ่านมาเนี่ย นะครับ พัดลมดูใหญ่กว่านิดนึง นะครับ มีแกว่งๆบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ <coughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะไส้กรองดูกันนะทีนี้ การแกะไส้กรองก็ทำได้ง่ายมากครับ คือจับเครื่องฟอกอากาศเนี่ยมันนอนลงนะครับ แล้วเราก็ต้องออกแรงดึงนิดนึงนะอันนี้พอดีผมดึงไว้แล้วนะครับ ปุ๊บมันก็จะกระดกขึ้นมาอย่างนี้นะครับ หน้าตาไส้กรองก็ จะเป็นคล้ายๆกัน แต่บังเอิญว่าตัวเนี้ยผมเอามาใส่ pre-filter เพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับ จริงๆข้างในเนี่ยมันก็เป็นสีฟ้าเหมือนกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ3ตัวเนี่ยไส้กรองเหมือนกันเลยนะครับ ลองแกะมาสักตัวหนึ่ง นะครับ มันมีที่ดึงให้เนาะเนี่ยครับจะได้ไม่ต้องงัดยาก นะครับ ด้านหลังก็จะเป็น คาร์บอน นะครับ เป็นเม็ดๆแบบเนี้ยดับเรื่องดับกลิ่นอะไรก็ว่าไปนะครับ ด้านหน้าก็เป็นเหมือนเป็นไส้กรองหยาบก่อนนะครับ แล้วก็เป็น HEPA filter อยู่ข้างในสีขาวๆนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันพอดีผมอันนี้ผมดึงจน ไอตัวหูดึงเนี่ยมันหลุดขาดไปแล้วนะครับ ตัวนี้ ก็ดึงขึ้นมาให้ดูนะครับ จะเห็นว่า หน้าตาเหมือนกันเลยนะครับ ข้างหลังก็เป็นคาร์บอน นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ลองใช้มาก่อนประมาณ 2-3 วัน ก็จะเริ่มเห็นว่ามันเริ่มมีความดำแล้วนะครับ มันเริ่มดำแล้ว <laughs> นะครับ เพราะว่าอยู่บ้านก็เผาอะไรกันเยอะไม่รู้นะครับ ก็ใช้แล้วก็ดีขึ้นนะครับ PM 2.5 ก็ลดได้จริงนั่นแหละนะครับ แต่จะลด ก็คงไม่ได้ ลดได้เร็วเหมือนในพวกเครื่องราคาเป็นหมื่นเขาหรอกนะครับ แต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไรนะครับ ด้านในพัดลมจะมีหน้าตา ที่ดูแล้วเหมือนต่างกันอยู่นะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ซึ่งก็ดูแล้วแข็งแรงกว่านะ เพราะตัวนี้มันราคาจะแพงเป็นลำดับที่2นะครับ อันนี้ราคาถูกสุด นะครับ รายละเอียดเล็กน้อยครับ แต่โครงสร้างอะไรก็เหมือนกัน ตัวนี้ผมเปิดไม่ได้จริงๆนะครับ คือต้องไปเอาไขควงมางัดมันนะครับ แต่ให้ดูว่า มันก็คุ้มค่านะครับ ทั้ง3ตัวนั่นแหละนะครับ ก็ตามสะดวกกำลังทรัพย์นะครับ แต่ถ้าผมอยากจะ ว่าจะซื้อตัวไหนอีกนะครับ ผมก็คงซื้อตัวนี้แหละนะครับ เพราะตัวนี้หน้าตาสวยก็แต่เราก็ไม่ได้ดูขนาดนั้นนะไม่ได้โชว์ขนาดนั้นนะครับ ก็คงเอาประมาณนี้ นะครับ นะ มันก็ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์อะไรกับเขานะครับ แต่ก็งานเขาก็โอเคนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ